안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคลิปใหม่ที่เราจะมาพูดถึงลิซ่าแล้วก็ Haruto นะครับในวันนี้เนี่ย Haruto ได้มีการพูดคุยกับแฟนๆกันอีกครั้งแล้วก็มาพูดถึงลิซ่านูน่ากันอีกแล้วซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องราวเดิมนะครับกับ Hello Challenge นั่นเองที่ในตอนนั้นเนี่ยเป็นไวรัลไปมากๆเลยกับการเต้นเพลง Hello Challenge ระหว่างลิซ่านูน่าแล้วก็ Haruto นะครับพี่น้องตึกดำของเราเนี่ยก็มาเต้นด้วยกันจนคลิปเนี่ยกลายเป็นไวรัลไปเลยตอนนี้นะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดมีแฟนๆไปถาม Haruto นะครับและ Haruto เนี่ยก็บอกมาว่าในการถ่าย TikTok ตอนนั้นในการถ่าย Hello Challenge ในตอนนั้นลิซ่านูน่าบอกว่าอยากถ่าย Hello Challenge กับ TikTok และก็อยากเต้นกับ Haruto นะครับเป็นคนชวน Haruto ก่อนเลยซึ่งในตอนแรกเนี่ย Haruto ก็เคยตอบคำถามนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้ Haruto เนี่ยเขามาเพิ่มข้อมูลใหม่เป็นข้อมูลลับที่เพิ่งจะเปิดเผยในตอนนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอ TikTok Challenge นั้นหรือว่า Hello Challenge นั้นที่เต้นกันแบบว่าเป๊ะๆปังๆเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยถ่ายกันประมาณ10 ครั้งได้เลยนะครับสำหรับการเต้น Challenge Hello แถม Haruto เนี่ยยังมาชื่นชมลิซ่านูน่านะครับว่านูน่านั้นสามารถที่จะจดจำท่าเต้นเพลง Hello ของ Haruto ของเราเด็กๆ Treasure เนี่ยได้รวดเร็วมากๆซึ่งก็เชื่อมโยงไปกับหลายๆเรื่องราวนะครับที่ลิซ่าของเราเนี่ยถูกชื่นชมในด้านทักษะการจดจำท่าเต้นที่ดูเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถเต้นตามกันได้แล้วและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ Haruto เนี่ยมายืนยันให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับว่าลิซ่านูน่าของ Haruto เนี่ยเขาเก่งมากๆสามารถจำท่าเต้นเพลง Hello ได้อย่างรวดเร็วทั้งๆที่ Haruto เนี่ยสอนไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับลิซ่าเนี่ยก็สามารถจำท่าเต้นได้และทุกอย่างเนี่ยก็ออกมาเป็นคลิป Hello Challenge ที่เราได้เห็นกันกับไวรัลสุดปังพี่น้องตึกดำฝาแฝดลิซ่า Haruto นะครับที่มาเต้นด้วยกันแต่กว่าจะได้คลิปที่เป็นสำเร็จรูปหรือว่าที่เป็นแบบว่า Finally มานั้นเนี่ยก็ถ่ายไปประมาณ10 ครั้งเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เป็นการเต้นผิดแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะหลุดหัวเราะกันมากกว่าด้วยซ้ำนะครับพูดแบบนี้เนี่ยเอาซะอยากเห็นคลิปตอนที่กำลังเต้นแล้วก็เต้นผิดกันบ้างเผลอหัวเราะเผลอเล่นกันบ้างเลยนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงกับเบื้องหลังการถ่ายทำ Hello Challenge ระหว่างลิซ่านูน่าแล้วก็ Haruto เทรเชอร์นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Haruto นะครับเรียกลิซ่าว่านูน่าได้แบบว่าเต็มปากมากๆเต็มถ้อยเต็มคำชัดถ้อยชัดคำมากๆนี่แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องสนิทสนมกันมากๆแน่นอนนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยระหว่างพี่น้องตึกดำใน YG Entertainment นะครับใครที่ชื่นชอบลิซ่าแล้วก็ชื่นชอบ Haruto เนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็มาชื่นชมทั้งสองคนได้เลยหรือว่าใครเนี่ยจะกลับไปดู Hello Challenge ของลิซ่าแล้วก็ Haruto กันต่อก็ได้นะครับยอดวิวเนี่ยปังมากๆรับรองเลยนะครับว่าเสน่ห์ที่ทั้งสองคนนั้นเนี่ยโชว์ออกมาในคลิป Hello Challenge นั้นทุกคนดูแล้วจะต้องยิ้มตามแล้วก็จะต้องโดนตกเข้าด้อมแล้วก็ตกหลุมรักเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนเลยนะครับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ Haruto และก็ลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองคนลิซ่าและก็ Haruto เนี่ยอย่าลืม support ทั้งคู่กันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง